ผมพันไปหมดเลย สวัสดีครับตอนนี้ผมได้เฟลรายการรีเมคนะครับ กับช่วงใช้ดำอีกแล้วนะครับวันนี้เรามานำเสนอการทำความสะอาดวิกผมกันเนื่องจากว่า อย่างที่เห็นนะครับว่าวิกผมที่เราใช้กันเนี่ย บางทีเนี่ยมันจะพันกันแล้วติดกันแล้วแห้งนะฮะ มันแห้งได้ไงวะมันมีหนังศีรษะด้วยวะ นะครับวันนี้เราเลยจะมาทำความสะอาดวิกผมกันนะครับ โดยที่ ใช้ไม่กี่อย่าง มา come on นี่ครับเราใช้ แชมพูกับครีมนวดนะฮะ เพียงสองอย่างเท่านั้นนะฮะ โอเค โอ้ในห้องน้ำแม่งรกสัสๆนะครับขั้นแรกที่เราต้องทำนะฮะคือ ปิดใส่น้ำ คือ ถ้าเกิดถามว่า เรานะฮะ
ใส่อย่างนี้เลยเหรอ
ก็หอมไหม
ไม่ลง
ของฝรั่งครับ
เออ
ถ้าเกิดถามว่าเราซื้อวิกมาทำไมนะเราเอามาทำหนังกันนะฮะแต่ตอนนี้หนังเรายังไม่ perfect นะฮะโอ้ยังลืม ครับแชมพูที่ใช้ครับของอะไรก็ได้ของอะไรก็ได้แชมพูอะไม่เป็นต้องของเคลียร์นะฮะแล้วก็สูตรก็เลือกเองตามใจชอบนะฮะ โอเคตอนนี้ได้น้ำแล้วก็ฟองใช่ไหม นี่นะครับเราหยิบวิกผมขึ้นมา อ่ะวิกผม
อืม
วิธีการนะฮะที่ผมอ่านมา <laughs> ซึ่งกูก็ไม่ได้คิดเองหรอกเขาว่าให้เอาส่วนที่เป็นหัวนะครับลง แล้วก็จุ่มไม่ใช่แบบก็จุ่มลงไป โอเคก็จุ่มลงไป ทีละส่วนทีละส่วนนะฮะ อ่ะโอ้หนักชิบหาย นะครับ
พอขึ้นมาท่านจะพบว่าผมร่วงหมดเลย
<laughs> โอเคครับ แล้วก็ช่วงปลายนะฮะอย่างท้ายสุด นะครับ ที่จริงอ่านต้องอย่างนี้นะข้างหลังไหม
เออมันไม่ใช่อันนี้เอา
<laughs> อ่ะ กว่าจะเต็มโอเคไม่เป็นไร ทีวีเมคเราทำได้ทุกอย่างกันแล้ว โอเคครับนี้แล้วแค่ ยีให้มันสะอาดแบบสระผมนั่นแหละ หรือเปล่าวะ โอเคครับใส่น้ำเพิ่ม ก็มาทำการสระผมนั่นแหละนะเดี๋ยวตัดคลิปแล้วเดี๋ยวมาดูกันภายหลัง โอเคตัดคลิปก่อน ครับหลังจากเอาเชี่ยน้ำจะใส่หัว หลังจากที่เราทำความสะอาดไปแล้วเราก็ ต้องมาล้างออกฮะ อ่ะผิดด้าน ไม่ได้ใช้อันนี้เลยใช้ด้านอื่น ยังกับข้าวปลาหมึกมาไม่รู้
เออหอม
หอมใช่ไหมล่ะโอ้
ถ้าเป็นผู้หญิงนี่ดึงเข้ามาก่อนเลยหอม
โอ้
โอ้หลอนว่ะ
อะไร
หอมไม่พอหลอนด้วย
โอเคครับสิ่งที่ผมได้ยินจากผู้หญิงก็คือ แชมพูอ่ะที่สระผมอ่ะ มึงต้องสระแล้วมันจะลื่นเงาใช่ไหม แต่ถ้ามึงสระจนแห้งอ่ะ มันไม่เกิน <laughs> เพราะฉะนั้นแค่นี้พอนะ
ไม่ต้องบีบไม่ต้องบีบ
เฮ้ยเป็นไง
มันไม่ใช่ผ้า
ลื่นโอ้สลวย
เอ้ย
สลวย
ติดมือกูเลย
โอเคครับมากลับมาที่นี้
ครับผมแล้วเราก็จะใช้เป็ดโป
เป็นโปรนะครับทุยมาตะกี้
เอาเก็บไว้ก่อนไม่เกี่ยว
โอเคครับหลังจากไปนี้นะฮะ
ครับผมเราก็จะมาแว็กกัน
ถูกต้องทุย
มาอยู่ทำไมในนี้เนี่ย
ไม่ใช่สงสารคนนะแข้งกู โอเคเดี๋ยวต่อไป มันหมด ช่วงของแชมพูใช่ไหมต่อไปเราจะมาใช้ครีมนวดกัน
ไม่ล้างฟองกันนะให้หมดก่อนแล้วค่อยกินหมด
นี่กำลังทำอยู่นี่
ไม่หมด
เอาไว้ว่าเพศชายว่ะ ลงมาสิวะ ช่างแม่งไง แน่เป็นไง ระดับวิศวะ โอเคไปน้ำ อ่ะถือปลาหมึก <laughs> อันนี้คือปลาหมึกทาโกะที่เราตกมาจากทะเล โอเค ต่อไปนะฮะ ครีมนวดเดี๋ยวอ่านวิธีใช้ก่อน <laughs> คือมึงเข้าใจปะเป็นผู้ชายมึงเคยใช้ครีมนวดไหม
ไม่เคย
กูก็ไม่เคย เห็นไหมครับผมมันจะร่วงอย่างนี้นะทำใจหน่อยนะ
พี่ชาย
พี่ชาย
ฉันเป็นลูกคิเมีย
อ่ะ
ผมร่วงลูกคิเมีย
วิธีใช้นะครับเพื่อผมเรียบนะครับ ใช้ครีมบำรุงโอ้ยอย่าสะบัด ฮัสชิวไปดูซิ กูใช้ไม่เป็นเฮ้ย
เดี๋ยว ครีมเขาไม่ได้บีบลงน้ำเขาบีบใส่ผมเว้ย
เอาละ
เออ จริงมึงอ่านดิ เขาบีบใส่ผมแล้วหวี
เอาเหรอ
นวดบ้านป้านวดในน้ำเหรอ
เอา
เอาคนถือเดี๋ยวผมอ่านสรรพคุณให้ฟัง
อ่า อ่า อ่ะเชิญ
อ่าละ ที่ไหนวะตัวหนังสือก็เล็กเหลือเกิน ไม่เห็นนะ
มึงก็อ่านให้ฟังเลย พี่ชาย
เดี๋ยวนะ
มากูพร้อมแล้ว ไอ้เหี้ยมึงหันกล้องหากูทำไมกูเห็นในกระจกเลยเฮ้ย ไอโฟน 5กันน้ำนะฮะ
เฮ้ยไอโฟนลงน้ำ
ทั้งคู่เลย
อ่ะช่างมาเถอะมันไม่มีวิธีบอก
ช่างทำไม
เราก็ทำแบบที่เรารู้
หรือกูต้องใส่วิกผมหรือกูต้องหมักกับผมกูด้วยวะ มันจะทุ่มทุนกันไปหรือเปล่า
ใช่แม่งเลย
เฮ้ยหอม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 
เฮ้ยกินกินกิน
รสชาติเป็นไงรับประทาน
ไอเดี๋ยว
หมักไงว่าไอ้สัตว์ทำ
ใส่เยอะไปป่าวะ
ไมมันได้แค่นี้เอง
เอาหวีหวีดิ
เอาไอ้เหี้ยมึงใส่อีก
ใส่อีกอะไรเยอะไป
มันใช้ครั้งเดียว
บ้านมึงดิ
ใส่อีกเนี่ยใส่ตรงแถวๆนี้ใส่ตรงหนังหัวพอดีมันจะได้อะไรขึ้นมาแล้ว
ผู้หญิงนะครับเขาจะใช้แค่นิดหน่อยเองเผลอๆปลายเล็บแปะที่มือถูถูทั่วมือ
มึงเป็นผู้หญิงเหรอ แม่กูเป็น เอามานี่
งั้นกูบีบไปได้
เออ นี่อย่างนี้ เนี่ยเป็นผู้ชายที่ดีรู้จักการปฏิบัติผู้หญิง
บริบัติ ฆาตกรรมมาดิ
อ่ะ แม่งใช้ไงวะ
หลอดนี้นะ
ทำไมกูว่าใช้ได้ครั้งเดียว
ถุย
กูว่านะ คือซื้อมามันก็ไม่เต็มหลอดแล้ว อย่างเงี้ยใครจะไปรู้ล่ะครีมบำรุงหนังหัวเนี่ย อ่ะ โอเคใช้มือฝานก่อน มันต้องใช้หวีอย่างไม่ใช่เหรอวะ
เออ
หวีอย่างผู้หญิงเนี่ยมันเป็นตุ่มๆอะ
อือฮึ
หนังหัวมันต้องไปไฟหนังหัวมันลงไปเหรอไอ้โง่
ไม่ใช่ ฝามันเปื้อนแล้ว
อ๋อมานี่อีกหน่อย
ปาดออกไง
เอาอีกเอาอีก
เอาอีก
เอาอีกอีก กูเห็นเขาใช้โคตรเยอะเลยนะเว้ย
บ้า
ผมยาวมึงต้องเข้าใจดิ พี่ชายพี่ชายจดหนู อืม แล้วทำไมว่าหมักทิ้งไว้แล้วก็ล้างออกหรือว่าอะไร
อ่ะเอาแล้วไง
อ่านเลยอ่านเลยกี่นาทีเนี่ย
ช่วยล็อกเส้นผมให้ตรง ตลอดเวลา เดี๋ยวนะนี่แนวว่า วิธีที่หนึ่ง ตัวหนังสือมึงก็กูอ่านเห็นไง มองไม่เห็นว่ะ ไอ้สายตากูสั้นแล้วใช่ไหมเนี่ย ทิ้งไว้1 นาที
อืม
แล้วก็ล้างออก
กูก็ต้องทุ่มทุนในการกูใส่วิกผมแล้วกูก็ต้องสระผม อีกรอบนึง แต่รู้สึกว่านุ่มขึ้นเลยเนี่ยโอ้โหนุ่มสลวย EP ผมสลวย
ครับแล้วตอนนี้รู้สึกเหมือนเป็นลูคีเมีย
เอ้ยเอามาอีกหน่อยดิรู้สึก
ผมร่วง จะเอาอีกเหรอ
ผมหน้ามันไม่ตรงเนี่ย
ถ้ากูบีบผิดล่ะ ไปคว้าใส่แบบนิเวียฟอร์แมน
เหม็นเลยทีเดียว ฮึบ
เพราะว่ามันอยู่ใกล้กันเลย
หมักทิ้งไว้1 นาทีชิมพอนวดผมไม่ผู้ชายไม่ กูว่าถ้าเกิดใครจะใช้วิกมาแล้วก็แสดงผู้ชายผู้หญิงในหนังนะเว้ย ขอแนะนำเลย มึงจ้างผู้หญิงเถอะ <laughs> มึงไม่ต้องมาดูแลตัวเองขนาดนี้เข้าใจปะ ผู้หญิงมันจะเรื่องมากหน่อยก็ช่างมัน <laughs> เขาว่ามาแสดงหนังให้มึงก็ดีแล้ว ตอนนี้นะฮะยังยุ่งอยู่นะฮะแต่เดี๋ยวเราจะ ไปโอ้โหผมยุ่งผมพัน ผม2,000ผม3,000เป็นผู้หญิงนี่ลำบากเนาะ บังช่วย1 นาทีนี่เกินยังเนี่ย เกินยังเนี่ย1 นาทีเนี่ย
ไม่ได้จับเวลา
ก็ดูเวลาที่เราอัดไงเกินยัง
ก็ไม่ได้ดู
อ้าว
ว่าเราอัดตั้งแต่ตอนไหน
ชิด
น่าจะเกินแล้วแหละ
1 นาทีมันเร็วจังเลยวะ
เอ้าไอ้นี่
ล้างได้ไหม
ล้างเลย
เฮ้ยลื่นเนี่ยผมสลวย เฮ้ยลื่นเนี่ย
ใจเย็นเดี๋ยวผมขับ
ลื่นแต่ติด ลื่นแต่ใช้วิธีหวีติด
เฮ้ยผมตรงแล้ว
เออผมต้อง
ไม่ร้อนแล้ว
ซื้อวิกลอนมาไม่ใช่เหรอ
ก็ว่าเนี่ย
โอ้โห ดู เยอะเกิน ลื่นไปแล้ว ลื่นไปแล้วลื่นไปแล้ว
ทำอะไรอ่ะ
โอ้โหแย่กันแบบง่ายง่ายได้
วันนี้มึงว่างทั้งวันใช่ไหม
ประมาณนั้น
นับผมให้กูหน่อยไม่กี่เส้น
มึงว่างไหม
ไม่ว่าง
เอองั้นอย่าถาม มึงจะไม่ว่างกูไม่ว่างตอบมึงไงเออเข้าใจปะ โอ้โห ผมฟัน EP ผมฟันหลวย โอ้โหเป็นลื่นกันไปแล้วเนี่ย หัวฟาด นี่อ่ะต่อเนี่ย
อ่ะอัดต่อดิ
หลังจากที่เราล้างนะฮะล้างรอบที่สองรอบที่สามนะฮะ
รอบที่สองรอบที่สาม
โอเค รอบที่สองอะไรกูพูดให้มันรู้เยอะนะ
เออ เดี๋ยวเข้ามาจัดการเส้นผมที่ตกที่ร่วง อ่างล้างมือจัดให้สะอาด
นี่ดีนะไม่มีแฟนเนี่ยถ้ามีแฟนนะเว้ยผมไงเอาใครมาเที่ยว
ผมใครเอาแค่มาเที่ยว กูสาวิ
นะโอ้โหลื่นสลวยไปเอาผ้าเช็ดตัวนอกมาซับผมให้แห้งกันเถอะ
ไม่ใช่ตัวใคร
ให้ตัวกูในตู้เสื้อผ้า เร็ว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 
ตู้เสื้อผ้า เชิ้ต อันไหนอ่ะ
อันไหนก็ได้ผ้าเช็ดตัวของตัว
เอาของอเลแทนไหม
อ่ะเออขอเลยก็ได้
มันไม่ได้ใช้ ซึ่งเจ้าตัวไม่อยู่ด้วย
โอเคเสร็จแล้วปิดไฟโอ้ แล้วก็มาที่พื้นแห้งๆกันดีกว่า
ครับผมแล้วกลับมาที่ฉากที่เราคุ้นเคย
เฮ้ย
ตักแดด
หวีอะอยู่ไหน
อ้าว
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาหวีกัน
มานี่
หวีมาละ
วิ่ง
เอ้ย
ปิ้งฮะอะไร
เปล่ามือจับไปโดนอะไรเหนียว
ลื่นหรือเปล่า
ๆมันเหนียวเหนียวลื่นๆขาวๆอ่ะ
เฮ้ยสเลด
เสลดเชี่ยเลย <laughs> ไอ้น้ำยาหมักผมนั่นแหละ สีมันเป็นอย่างนี้ นี่เธอไม่รู้ว่าหมักผมนึกว่าน้ำอย่างอื่นนี่เนี่ย <laughs> เสลดนะเนี่ย
สเลด ใครมาขัดใส่ห้องน้ำมาแม่งลื่นเลยเหยียบแล้วหัวเกือบแตก โอ้ ซับไปแห้งก่อนเถอะซับแห้งก่อนครับไป โอ้ยไม่อยากนึกเลยถ้ามีลูกจะลำบากขนาดไหน เอ้ย
ถ้ายังไม่แห้ง
อืม
ตากพัดลม
อื้อหือ
เห็นผู้หญิงหลายๆคนทำอย่างนั้นกัน เวลาผมไม่แห้งมักจะยืนหน้าพัดลม
จะได้บอกผมไม่ใช่เหรอ
ถ้าไม่มีไดร์เป่าผมไงส่วนใหญ่พัดลมอ่ะจะเร็วกว่าไดร์เป่าผม
ทำให้อุ่นหนังหัวไง เฮ้ย เฮ้ยจ้ะ คัดก่อนเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราทำให้ดู
โอเค15มา
ฮะ อะไร นะครับตอนนี้ก็
เรียบ ไม่ฟู
หยุดอัดได้ไปถึง10 วิกูก็เอามาใส่เล่นละ
<laughs> แล้วเดี๋ยว
นะฮะ
นางหัวมันจะชื้น
เดี๋ยวกูตากแดด เราเป็นมนุษย์ นะฮะก็นี่กำลังทำการแก้ผมพันกันอยู่นะฮะ หรือเป็นงี้แล้ววะ
ไม่ใช่อ่ะ <laughs> มันไม่น่าใช่
ทำไมผมรอนไม่ใช่เหรอรอนมันก็ต้องเป็นรอนอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ดูดีไหมเนี่ย <laughs> หาว่าดูดีกับกูใช่ไหม โอ้โหเป็นไง นางนพมาศปีนี้กูไปแข่งกับพวกมึงแน่ <laughs> ล้อเล่นนะเฮ้ยไม่ต้องไปรอดู โอเคครับวันนี้ผมเต้ยเฟื่องการรีเมคกับการทำฝาดวิก ซึ่งก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายเลยแค่เอาไปสระผมแค่นั้นเอง ครับแล้วก็รู้สึกจะเป็นเส้นๆขุยๆขึ้นมานะฮะ โอ้ วันนี้ขอลาไปเท่านี้ก่อนนะครับกับนี่เทคนิคการวิก ถ้าเกิดใครมั่นใจนะครับลอง search หาข้อมูลใน Google ดูนะฮะบางทีผมอาจจะทำผิดก็ได้ <laughs> ไม่รู้กูทำแล้วโอเคครับขอบคุณรับชมครับ